ชุด โอ้ยโอ้ยว่าแล้วก้อนหินก้อนนี้ ลื่นอีกโอ้ย ไม่จำเลย นี่ ตัวเองลื่นตรงนี้มาลื่นอีกตรงนี้ โอ้ย โอ้เขียดลงห้วย เขียดกระโดดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เราก็มาถึงจุดพักนะ เอฟ ซี เนาะ เอ้ยวันนี้ขี้ตะลุยนะ เอฟ ซี นะ ยิ่งล่อยหลอลงกว่าเดิมเนาะ นะฮะ นี่ครับผมผลงาน ตอนนั้นน่ะ ผมได้มาถึงนี่นะผมได้สิบสามตัว นะฮะ วันนี้ได้เจ็ดตัว ตรงนี้นะ ได้สี่ตัว <laughs> โอ้ วันนั้นได้ได้กี่ตัววันนั้น
วันนั้นได้สองตัว
โอ้คิดตะลุย เอฟ ซี วันนี้เนาะ เออ หากินก็แบบนี้นะครับพี่น้องเนาะ ก็มี ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะโอ้วันนั้นเกือบสองกิโลนะ เอฟ ซี ของผม เป็นวันที่เขียดลงเนาะ วันนี้เขียดไม่รู้เป็นยังไงเนาะน้ำน้ำก็ลดลงกว่าเดิมนะตรงนี้เนาะ น้ำแห้งแล้วนะเขียดไม่ลงนะ เอฟ ซี ก้อนหินก็โอ้ลื่นแล้วลื่นอีกนะ เอฟ ซี ทุกท่าน นะฮะ ยังไม่จบนะฮะพี่น้องเราขึ้นไปตรงนี้ตรงนี้เขียดเขียดเยอะเนาะวันนั้นน่ะ นะ ผมขึ้นไป ก่อนจะถึงทางขึ้นนี่ ผมโอ้ได้เยอะนะฮะ เอฟ ซี วันนั้นเนาะ ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าวังมนเนาะทุกท่าน นี่เป็นวังนะทุกท่าน ลึกนะวังนี้นี่ มีปลิงด้วยเนาะทุกท่าน นี่ฮะ โอ้ยน้ำสุดยอดน้ำเนาะ นี่ ตรงนี้จะเป็นวังเนาะลึกมากเลยนะทุกท่าน ตรงนี้นี่ไม่มีใครกล้าลงเนาะ นะ หน้าแล้งนี่ บางทีก็ไม่แห้งนะฮะวังนี้เนาะ นะ ก็ เอฟ ซี อาจจะไม่เห็นเนาะมันมืดเนาะ เราก็ พักแป๊บหนึ่งเนาะทุกท่าน เดี๋ยวก็ขึ้นไป ส่องเขียดอีกนะ เอฟ ซี อ้าว ไม่ได้ก็ พอได้ป่นเนาะ ทุกท่านนะฮะไม่ได้แกงก็เอาป่นนะตรงนี้เนาะ <laughs> นะฮะ <laughs> เนาะ นี่ฮะ เออมันจะเกินไปนะพี่น้อง นะ นี่เขียดตะโอด
สงสัยวันศีลเนาะวันนี้
เฮ้ยวันพระบอกวันนี้น่ะ ใช่เหรอพี่น้อง เราก็เอาใบไม้ใส่เยอะๆตรงนี้ เออเนาะพี่น้อง เราเอาใบไม้ใส่เยอะๆมันถึงจะได้เยอะ อ่า อืม หรือว่าเราขึ้นมาแต่โฮเวนพดบ่ ฮะ มันห้างไม่มีเขียดบ่ โอ้ยกีตะลุยแท้ อ่ะเดี๋ยวพักแป๊บนึงก่อนนะ เอฟ ซี เดี๋ยวค่อยเดินต่อ ไปพี่น้องไปต่อครับ ฮะ ไปต่อไปต่อ เพิ่งได้เจ็ดตัว โอ้ย ว่าน้ำแห้งเลยเนาะ หรือว่าคนมา คนมาส่องบ่อยเนาะทุกท่านเนาะ อ่ะไม่เป็นไรครับได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ก้อนหินก็ ลื่นเนาะ ตรงไหนเนาะผมลื่นด้านบนเนาะ มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ตัวน้อยแท้ ตัวน้อยเราก็ไม่เอา ปล่อยมันไป เนาะ ตัวเล็กตัวน้อยปล่อยให้มัน ให้มันใหญ่มันโต ค่อยเอาเนาะ ปูไม่มีบ่ โอ้ โอ้ ไม่เห็นเลย โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง ได้ได้เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วหนึ่ง อืมได้แล้วหนึ่ง ได้แล้วได้แล้วพี่น้อง เนี่ย ได้แล้วครับ ไปต่อ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว อย่าลื่นนะอย่าลื่นเนาะ โอ้ยโลกเทพตัวนี้ อุ้ยไม่ได้ อุ้ยพลาดเลยตัวนี้ คุบไม่ถูกมันลกเกิน พลาดเลยพลาดเลย โอ้ก้อนหินก็ ฮึบฮึบ เฮ้ย ฮึบ ฮึบ โอ้ตัวนี้เล็กเกินไป ไม่เอา อึ๊บ โอ้เพิ่งได้แปดตัว ปูปูปู ปู ตัวเล็กเกิน ปูก็มีตัวเล็กๆเนาะ ยังไม่โต นะฮะ อืม ทำไมไม่เห็น พี่น้อง ทำไมไม่เห็นพี่น้อง ชึบ โอ้ยโอ้ยมาแล้วก้อนหินก้อนนี้ ลื่นอีกโอ้ย ไม่จำเลย นี่ ตัวเองลื่นตรงนี้มาลื่นอีกตรงนี้ โอ้ย โอ้เขียดลงห้วย เขียดกระโดดแล้ว โอ้ไม่จำเลยเนาะ เอาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับมาเด้อขวัญเอ้ย